หมัดนี้สู่การเป็นแชมเปี้ยน ตอนที่หนึ่งฝันอยากเป็นนักมวย เด็กชายญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อมาสโตะ เขาฝันอยากเป็นนักมวยสากลอาชีพมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนที่สองพบครูมวย มาสโตะได้เจอคุณโอลิเวอร์ที่เป็นนักครูมวย และมีความรู้เกี่ยวกับการวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬาอีกด้วย ตอนที่สามฝึกซ้อมอย่างหนัก มาสโตะฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน เขาฝึกซ้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เขาจะเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนที่สี่ขึ้นชกครั้งแรก หลังจากฝึกซ้อมมาหลายเดือน มาสโตะก็ได้มีโอกาสแข่งขัน และเขาชนะในการแข่งขันครั้งแรกได้ ตอนที่ 5 ก้าวขึ้นสู่เวทีอาชีพ มาสโตะนั้นชนะการแข่งขันหลายครั้ง เขาเริ่มมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจาก ตอนที่ 6 คู่ชกสุดแข็งแกร่ง มาสโตะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน ตอนที่ 7 ประสบความพ่ายแพ้ มาสโตะได้เจอความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ เขารู้สึกเสียใจและท้อแท้ แต่เขาก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ ตอนที่ 8 กลับมาสู่เส้นทางชัย มาสโตะกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนักอีกครั้ง และเขาตั้งใจที่จะเอาชนะคู่แข่งและกลับมาสู่เส้นทางชัยชนะ ตอนที่ 9 ก้าวสู่แชมป์โลก มาสโตะได้ชนะการชกมาเรื่อยๆ จนได้กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวท ตอนสุดท้าย แรงบันดาลใจ หลังจากผ่านไปหลายปี มาสโตะได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมากมาย เขาแสดงให้เห็นความฝันที่สามารถเป็นจริงได้ หากมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจมากพอ